สวัสดีครับพวกเราชาวโตเกียวมิวสิกทุกท่านครับไปไหนมา
หนักจังเลยอ่ะ
ไปเซ็นทรัลครับ
เซ็นทรัลมา
สวัสดีค่ะใช่น้องหอมกับลี
สวัสดีครับน้ำตาล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องสแตม สวัสดีน้องลีโอ สวัสดีน้องมหาปอน
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีไอ้เต้าดุกดิก
หมอลำเท่าประจำวงคอปคอปละพงษ์วงศิลป์
เบ ย เด
โว้ย
ก็ตอนนี้ครับผมศิลปินโตเกียวมิวสิกก็มารอซ้อมนะครับ อี พี อี พี ห้าเรามีชื่อว่าอะไรนี่
มั่ว
มัว
กาละครั้งหนึ่งคิดถึงจังเลย
ขอการละครั้งหนึ่งคิดถึงจังเลยโอ
ใช่
้
ไลฟ์สดเหรอคะ
ถ่ายคลิปครับผมถ่ายคลิปลงเพจครับ
อ๋อ
การละครั้งหนึ่งคิดถึงจังเลย
เอานี่แบบม่วง
อุ้ยจอเป็นรูปหัวใจสวัสดีครับสวัสดีทีมงานพี่อาร์มครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ถอดเลยครับผม เอฟ ซี แห่งจ้องอยู่ด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ
ฉันหลุดโฟกัสอยู่ที่ช่างไฟเพิ่นว่า
วันนี้มีเนื้อไหมคะ
จอเป็นสีโอ้ยจอเป็นรูปหัวใจครับผม แต่ว่าไฟไฟยังไม่ไล่ step นะครับ
ยังหาไม่
อ่ะลองเดินซิลองเดินซิ
ไม่ได้เราต้องเราต้องลอง
นี่ น้องปลาทู
ว่าไม่ได้เพลงอะไรก็ได้พี่นะ
การละครั้งหนึ่งคิดถึงจังเลย โอ้โหเวที ไฟแสงสีอลังการงานสร้างอีกแล้วครับ
เลิศมาก
อี พี ที่ห้า
เฮ้ยวันนี้เป็นรูปหัวใจ
เป็นรูปหัวใจครับ พิเศษมากเลยวันนี้ จอเป็นรูปหัวใจนะครับ ปาดโอ้ยเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ เอาฟอดฟอด
รักโตเกียวไงครับ เอฟ ซี ที่รักโตเกียว
ครับพี่เอ้ย
เดี๋ยว อี พี หกไปพี่คิดก็ได้นอนคิดว่า
โอ้ย <laughs> นี่ครับผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้อยู่เบื้องหลังเวทีไฟแสงสีนะครับ อลังการงานสร้างครับพี่อาร์มครับพี่อาร์มฝากเพจพี่อาร์มด้วยนะครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ฝากแม่ๆเลยด้วยครับ
อ่ะคอปเตอร์พาเดินดูเวทีหน่อย
เวทีวันนี้ฤดู อี พี ห้านะครับ
ฮะ
เป็นเพราะว่าแม่แม่ซื้อบัตร หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ
นี่ ขายบัตรด้วย
ควรจะซื้อไว้วันนี้ก็จะดีมากๆนะครับเพราะว่าแม่
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
มืออื่นก็ซื้อได้แต่ว่าถ้าซื้อมืออื่นนี่ถ้าซื้อจ้อ
ครับ
แอดมินกะสิอนุมัติซาเพราะว่า
ครับ
พ่อแม่แม่ก็รู้อยู่แล้วว่าแอดมินตัวเกียวมิสิมแต่พูดเทาๆนะครับ
โว้ยหน่อว่าไปมีแต่เด็กหน่อยวัยรุ่น เว้าแบบแอดมินเขายี่สิบกว่าคนผุนเด้ อ่ะน้อง
ที่นี้แหละที่หนูเคยมายืน
น้องสแตม ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ ทุกๆคนนะคะ อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ อี พี ห้า ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้แล้วนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ทักไปที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้เลยนะคะ
ครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับหลังจากได้มาเป็นศิลปินที่โตเกียวมิวสิกอย่างเต็มตัว
ดีค่ะดีใจมาก พี่ๆอบอุ่น พี่ๆทุกคนน่ารักมาก
ครับ บุย
ขอบคุณค่ะ
บุ ยอ๋อยังเหลือป้ายอยู่เหรอ
อะไรเนี่ย
ป้ายรางวัลชนะเลิศป่ะ
รองชนะเลิศอันดับสอง
อืม ก็เราก็จะรอซ้อมกันนะครับ ซ้อมละครนะครับ ซ้อมละครแล้วก็จะกลับไปพักผ่อน แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะมาซ้อมใหญ่กันตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับผม ฝากด้วยนะครับ พี่ๆแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตนะครับผมทักที่ข้อความเพจนี้เลยนะครับ เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผม เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ บัตรราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท สามารถรับชมย้อนหลังได้ตลอดนะครับ แล้วพบกันในกลุ่มปิดนะครับ บ๊ายบาย